คุณกำลังฟังรายการรักดวงตากับทาร์เก็ตดำเนินรายการโดยป้าดวงใจ ดวงตาช่วยให้เราสัมผัสทุกความงดงามของโลกใบนี้แต่ถ้าตาพร่าตามัวตามืดตาบอดมองไม่เห็นเราจะมีชีวิตอยู่อย่างไร อย่าปล่อยให้ดวงตาอวัยวะล้ำค่าของคุณมีปัญหาเรามาถนอมดวงตาด้วยทาร์เก็ตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อประสิทธิภาพแห่งการมองเห็น ทาร์เก็ต คือคำตอบของดวงตาโทร ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด
Target คืออะไร Target คืออาหารเสริมบำรุงสายตาที่ออกแบบมาเพื่อช่วยคนที่มีปัญหาสุขภาพสายตาและความเสื่อมของตาตามอายุที่เพิ่มขึ้น Target มีส่วนผสมที่สำคัญคือลูทีนแคโรทีนอยด์สารสกัดโกจิเบอรี่ราสเบอรี่บลูเบอรี่บินเบอรี่และวิตามินเอ Target เพื่อประสิทธิภาพแห่งการมองเห็นโทร ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด หลายๆครั้งที่เราได้พูดคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับปัญหาของวิชาชีพปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สายตา ป้าจะบอกอยู่ว่าถ้าเรามีความจำเป็นที่เราประกอบอาชีพของเราเราจำเป็นจะต้องใช้สายตามากๆโอ้มันทำยังไงได้ล่ะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยอาชีพของเราเราก็ต้องทำทุกวันเออเราเป็นช่างนะเราเป็นช่างวันๆเนี่ยโอ้โหเชื่อมแล้วเชื่อมอีกโอ้ยแสบหูแสบตาหรือบางทีช่างพ่นสีอย่างเนี้ยระวังหน่อยก็แล้วกันอย่าให้ทินเนอร์เข้าตานะหรือเป็นพ่อค้าแม่ค้าค้าขายอาหารตามสั่งขายพวกปิ้งขายพวกย่างเอ่อขายอาหารรถเข็นอย่างเงี้ยนะหรือโอ้อาชีพเราก็ไม่ธรรมดานะจะต้องนั่งอยู่ในออฟฟิศทุกวันเลยนั่งจอนั่งจ้องจอคอมพิวเตอร์จ้องกันจนตาแห้งตาแฉะบางคนมีหน้าที่อาชีพในการออกแบบอืมเวลาออกแบบเนี่ยเนาะต้องหมกมุ่นอยู่กับแต่หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือบางคนเป็น อาชีพเอ่อเป็น คิว ซี ต้องเช็คคุณภาพสินค้าเป็นช่างเย็บผ้าช่างตัดผ้าโอ้หรือว่าสนเข็มมาคุณสอยสอยใช้เสื้ออย่างเงี้ยต้องนั่งสนเข็มสนเข็มทุกวันโอ้ทุกทุกอาชีพต้องใช้สายตาหมดเลยนะฉะนั้น การใช้สายตาในวิชาชีพของเราเนี่ยเราทำยังไงให้ให้ใช้สายตาอย่างมีคุณภาพมากที่สุดทำยังไงที่เราจะดูแลให้สายตาเนี่ยอยู่กับเราไปให้คงยาวนานที่สุดมันมีวิธีการนะตั้งแต่เรื่องของเอ่อการ การใช้สายตาให้เหมาะสมกับอาชีพของเรา การพักผ่อนการรับประทานอาหารการเลือกอาหารการเลือกอาหารเสริมที่มีประโยชน์อย่าง ทาร์เกตอย่างนี้นะคะที่มาช่วยบำรุงสายตาของเราฉะนั้นมีความจำเป็นมากๆที่คุณเองก็จะต้องเรียนรู้ที่ตัวคุณเองจะต้องเอ่อเข้าใจตัวเองนะแล้วตัวคุณจะต้องซื่อสัตย์กับตัวเองก็คือว่าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับสายตาเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าโอ้ยตาฉันชักจะพร่าตาฉันชักจะมัวเอ๊ะตาฉันชักจะเบลอทำไมเรามองอะไรไม่เห็นทำไมเรามันมืดบอดไปอย่างนี้ล่ะอันนั้นน่ะมันเป็นสัญญาณที่คุณจะต้องดูแลตัวเองแล้วคุณต้องไม่ละเลยคุณไม่ต้องทำร้ายตัวเองด้วยการที่บอกว่าไม่เป็นไรมั้งไม่เป็นไรมั้งอันนี้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะเรื่องของเอ่อการดูแลดวงตาของคุณนะคะถ้ามีปัญหามากๆรีบพบแพทย์ค่ะโอ้ถ้าเราสูญเสียการมองเห็นไปเนี่ยชีวิตมันมันมันพลิกแน่นอนคุณชีวิตมันลำบากกับการใช้ชีวิตแน่ๆนะแล้วถ้าเกิดว่า คุณจะหาตัวช่วยเราก็แนะนำคุณว่าให้คุณซื้อเถอะให้คุณสั่งเถอะ Tagret เนี่ยคุณอย่าไปเสียดายตังค์เพราะว่ามีประโยชน์ต่อสายตาของคุณมากๆจริงๆทานเพียงแค่วันละหนึ่งแคปซูลเนี่ยช่วยในเรื่องของการมองเห็นที่แจ่มแจ๋วชัดเจนเชื่อนะเชื่อเชื่อเถอะป้ามานั่งบอกทุกวันไม่หลอกกันนะคะไม่โกหกกันก็ติดต่อกับตัวแทนของเราได้นะคะ
Target คือคำตอบของดวงตา โทร ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด